สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่วัดโสธรวรารามพาทุกท่านมาทำบุญไหว้พระ กราบหลวงพ่อโสธรกันครับผม เดี๋ยวจะพาชมรอบๆบริเวณก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าไปข้างใน ก็คือวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยผมก็เคยมานานแล้วล่ะนานแล้วน่าจะเป็นสิบปี ก็คือมาแต่ละครั้งเนี่ยวัดก็มีการพัฒนาปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆครับ อย่างตอนนี้ มาตอนกลางวัน เนี่ยครับ ก็จะมีไฟประดับระยงระยางเต็มไปหมด แล้วก็ มีการ ปูหญ้าเทียมครับเนี่ยครับเป็นหญ้าเทียมเขียวรอบบริเวณเลยตรงนี้ ซึ่งแต่ก่อนก็จะเป็นที่โล่งๆไม่ได้มีต้นไม้ปลูกประดับประดาสวยงามอย่างนี้นะครับนี่ครับ คือปรับปรุงโดยสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่ามาทีไรก็เหมือนเดิม ไม่ได้เหมือนเดิมครับมีการพัฒนาสวยงามขึ้นกว่าเดิม นี่เป็นกลางวันนะครับถ้ากลางคืนก็คงจะมีไฟระยิบระยับเลยเนี่ยครับ เขาแขวนไฟตามต้นไม้พันรอบต้นไม้เลย กลางคืนก็สวยครับถ้าใครจะมากลางคืน นี่ขนาดเป็นกลางวันยังสวยงามอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นกลางคืนนี่ต้องสวยงามไม่ธรรมดาแน่เลย เดี๋ยวไปชมริมน้ำกันก่อนนะครับค่อยเข้าไปข้างในไหว้พระ เดี๋ยวเราจะเดินไปริมแม่น้ำบางปะกงครับ เป็นแม่น้ำบางปะกง สายไฟแขวนเต็มเลยครับสายไฟ เขาให้เดินเข้าเลยไหม อ๋อให้เดินเข้าได้อยู่ครับ ปิดแค่ตรงศาลาด้านใน แต่ว่าประตูเปิดอยู่ เดี๋ยวไปดูริมน้ำกันครับ นี่เป็นแม่น้ำบางปะกงครับ โอ้น้ำไหลเลย น้ำไม่นิ่ง อ๋อตอนนี้เป็นน้ำลดครับตอนเช้านี้น้ำจะลด มองไปฝั่งโน้นเห็น เนินดินเนินหินเลย อันนี้เป็นศาลาริมน้ำเวลามีงาน ช่วงเขาจัดงาน ตรงนี้เป็นเรือท่องเที่ยวอ๋อใช่แล้วเรือท่องเที่ยวครับ พาล่องแม่น้ำบางปะกงเห็นมีผู้โดยสารอยู่ ท่าเรืออยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวออกจากฝั่งริมน้ำไปฝั่ง เจดีย์ ฝั่งพระวิหารครับผม ที่ประดิษฐาน หลวงพ่อโสธร บริเวณด้านในริมแม่น้ำนี่กว้างมากเลยนะครับกว้างมาก เข้าไปด้านในกันเลยครับ